สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วง Money Biz นะคะ กับดิฉันชมพูนุชตันทเศรษฐีค่ะ ทุกท่านคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแน่นอนว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลทีเดียวนะคะ ที่เกษตรกรชาวประมงที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยได้รับเม็ดเงินมานะคะ ถ้าหากว่าพูดถึง เป็นตัวเลขกลมๆแล้ว ปีหนึ่งเป็นแสนล้านทีเดียว แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิแวดแวดล้อมรวมทั้งปลาหมอคางดำ ชื่อนี้เนี่ยหลายคนกลัวเลยนะคะว่า เอ๊ะ มันไปกระทบกับสัตว์น้ำ มันไปกินลูกปู ปูลูกกุ้ง หรือว่าลูกปลา แล้วทำให้ชาวประมงเขาได้รับผลกระทบ แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะทุกท่าน มีโอกาสได้พูดคุยกับประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งประเทศไทย ท่านบอกว่าการส่งออกหรือว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกับปลาหมอคางดำไม่ได้ส่งผลกระทบค่ะ เอากลายเป็นความรู้ใหม่เลยค่ะ ที่เราจะต้องไปขยายความกันวันนี้นะคะ ทั้งภาพรวมของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การส่งออกมีอนาคตที่สดใสไหมสำหรับธุรกิจนี้ รวมทั้งปัจจัยเรื่องของปลาหมอคางดำและวิธีการแก้ของกรมประมงมันช่วยได้หรือเปล่า พูดคุยกันกับคุณบรรจง นิสภาวานิช ประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยวันนี้ได้รับเกียรติและก็อยู่ในอยู่ในสายกับเจมนะคะ สวัสดีค่ะพี่บรรจง
สวัสดีครับท่านครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีนะคะ
สบายดีครับฮะก็อาจจะเป็นหวัดหน่อยเพราะว่าฤดู
ค่ะ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เออ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยถือว่าปีปีหนึ่งเนี่ย โอ้โฮ มูลค่าเป็นแสนล้านนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันครอบคลุมสัตว์น้ำประเภทไหนบ้างคะ
ครับก็ครอบคลุมถ้าเป็นสัตว์น้ำส่งออกเนี่ยครับฮะก็ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุ้งครับ ฮะเป็นกุ้งขาวกุ้งกุลาดำครับ แล้วก็ถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีกุ้งก้ามกราม
อ๋อ
หาปลานิลปลากระพงขาวครับ
ค่ะ อืม มีปูด้วยไหมคะ ปูนี่ถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่เราดูอยู่ไหม?
ใช่ครับดูอยู่ด้วยครับตอนนี้ครับฮะก็กำลังจะสร้างเป็นสัตว์เศรษฐกิจให้ให้กับประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ แต่ปัญหาที่เราเจอก็คือว่า เอ๊ะ ทรัพยากรธรรมชาติของเรามันลดน้อยลงไหมคะ?
ครับถ้าในทรัพยากรธรรมชาติในทะเลครับ หาลดน้อยลงครับฮะ ครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือนำมาเป็นเพาะเลี้ยง
<clears throat> ใช่ครับฮะ
เออ นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะเลี้ยง
สัตว์น้ำใช่ครับฮะตอนนี้พ่อแม่พันธุ์เอ่อก็ได้รับเอ่อการสนับสนุนจากกรมประมงส่วนหนึ่งภาคเอกชนส่วนหนึ่งที่ปรับปรุงพันธุ์จากธรรมชาติมาให้เอ่อสามารถเพาะเลี้ยงได้เหมาะสมกับเอ่ออุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับ
อืม ค่ะ ถือว่าธุรกิจไปได้ไหมคะ ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง?
ก็ถ้าเป็นกุ้งตอนนี้ค่อนข้างที่จะขลุกขลักนิดหน่อย เนื่องจากว่าเกิดปริมาณของการเลี้ยงกุ้งทั้งโลกมากขึ้นครับ ก็คือ supply มากกว่า
อื ม
demand ฮะก็เลยทำให้
อืม
ราคาที่เราขายไปไปในโลกนะครับ ในตลาดโลกเนี่ยถูกลงครับ เมื่อเทียบกับต้นทุนที่เกษตรกรทำอยู่เนี่ย ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยเอ่อค่อนข้างที่จะทำกิจกรรมตรงนี้ลำบากไปนิดนึงนะครับ ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเยอะขึ้นครับ ถึงจะอยู่ได้ในกรรมครับ
โอ้ อะไรบ้างล่ะคะ ขยายความหน่อยเทคโนโลยีที่ว่า
ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยที่ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้อุตสาหกรรมกุ้งไทยนะครับ มีปัญหาก็คือปัญหาเรื่องโรคที่ทำให้เป็นต้นทุนแฝงในการเลี้ยงกุ้งครับทำให้ต้นทุนแฝงเนี่ยทำให้ต้นทุนของแต่กุ้งแต่ละกิโลเนี่ยมีมีต้นทุนสูงขึ้นครับครับก็เลยทำให้เราไปสู้กับตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะแต่โชคดีนะครับ
อืม อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตกุ้ง ผมต้องบอกว่าดีที่สุดในโลก แล้วก็เป็นประเทศที่สามารถแปรรูปสินค้าหา
อ๋อ
ready to eat นะครับ คือพร้อมทานเก่งที่สุดในโลกต้องบอกนะครับฮะ
อืม
ครับ ก็เลยสามารถยังทำตลาดอยู่ได้
อ๋อ แสดงว่าคุณภาพอย่างที่บอกว่าเป็นกุ้งดีเนี่ย มันยะ มันยังไงคะ มันแตกต่างจากที่อื่นยังไง ทำไมถึงมองว่ามันดี?
ครับฮะต้องเรียนนะครับ ประเทศไทยสาสาธารณูปโภค ต้องบอกว่ามีถนนถึงบ่อการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาทุกฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวสัตว์น้ำได้สดที่สุดในโลกนะครับถ้าเทียบกับอินเดียเทียบกับเอกวาดอร์หรือเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยครับการโลจิสติกเนี่ยจะสู้ประเทศไทยไม่ได้เลยนะครับ
อื ม อื
อีกอย่างหนึ่งเกษตรกรไทยสามารถผลิตกุ้งได้ตามมาตรฐานตามความต้องการของผู้ซื้อครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีอยากสวยเท่าไหร่
ม
วิธีการเลี้ยงอย่างปลอดเชื้ออย่างไรฮะแล้วก็วิธีการที่จะตรวจสอบย้อนกลับ อันนี้ต้องชมกรมประมงนะครับฮะอยากรู้ว่ากุ้งตัวนี้ทำจากใคร สามารถตอบได้นะครับฮะเพราะว่าห้องเย็นสามารถเอ่อ
อือฮึ อ๋อ
traceability กลับได้ทุกฟาร์มทุกตัวครับผมฮะซึ่งประเทศอื่น
อ๋ออย่างเจมเองเนี่ย เจมเป็น
ยังไม่สามารถทำได้ครับ
อือ อ้อ ค่ะ อย่างเจมเองเนี่ย เจมเป็นผู้บริโภคเนาะ ก็คือ
ครับ
ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงกุ้งเลย ก็เข้าใจว่ากุ้งมันเหมือนกันหมด มันไม่ใช่อย่างงั้นเหรอคะ?
ครับ คือกุ้งต่างประเทศกุ้งเราเนี่ย
อ้อมันสามารถแยกที่มาได้ด้วย
แยกที่มาได้ครับครับ ว่าใครผลิตครับ แล้วผลิตอย่างไรฮะแล้วก็กรมประมงก็มีมาตรฐานของฟาร์มฮะให้ดูด้วยครับว่ามาตรฐานการผลิตที่ที่ปลอดเชื้อฮะและเป็นมิตรกับผู้บริโภคครับ
อืม
เรามีมาตรฐานทุกฟาร์มต้องผ่านมาตรฐานกรมประมงครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือการ การเลี้ยงเนี่ยเป็น เป็นระบบ เรื่องของการเน้นการส่งออก เน้นของการขาย อันนี้ก็คือไม่ใช่ประมงพื้นบ้าน ไม่ใช่ประมงที่จับกุ้งจับปลาอะไรทั่วไปถูกไหมคะ?
ไม่ใช่ครับ แยกกันเลยครับ ฮะประมงพื้นบ้านก็ใช้ทรัพยากรจากในธรรมชาติครับ
อืม
ก็คือในทะเลในคลองครับ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ฮะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่จะ
ค่ะ
เอ่อ แยกจาก เอ่อ พวกผมทำกันก็คือเป็น เอ่อ ใช้จากธรรมชาติก็คือนากุ้ง นากุ้งธรรมชาติครับ เปิดน้ำเข้าจากธรรมชาติก็ได้สัตว์น้ำทุกชนิดจากทะเลเข้ามาอยู่ในบ่อครับ
อ๋อ
แล้วก็เก็บเกี่ยวฮะ
ค่ะ
ให้เจริญเติบโตในบ่อแล้วเกี่ยวครับผม
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นการบริโภคในประเทศครับ
ๆๆ อืม ทุกวันนี้มีปัญหาอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้กระทบกับภาคธุรกิจเราบ้างคะ เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้ หนึ่ง คือ oversupply ครับ ฮะ ทั้งโลกกุ้งล้นครับ
อืม
ฮะ
ค่ะ
การบริโภคทั้งโลกเนี่ยประมาณ สี่ ล้านกว่าตันนะครับแต่เราผลิตเนี่ย
อืม
ห้า ล้านกว่าตัน
อ๋อ มันเยอะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ฮะ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยทั้งโลกกุ้งถูกลงนะครับ
ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งที่หนักที่สุดเฉพาะเกษตรกรไทย ก็คือปัญหาเรื่องโรค ฮะ ที่เลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จทุกบ่อครับทำให้ต้นทุนสูงขึ้นครับ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับ
ค่ะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งครับ
อืม เรื่องของสภาวะแวดล้อม เรื่องของสภาพภูมิอากาศเกี่ยวข้องไหมคะ?
อันนั้น เอ่อ เกษตรกรพบเจอทุกปีอยู่แล้ว ก็มี เอ่อ ขั้นตอนในการป้องกัน ขั้นตอนในการจัดการฟาร์มตามสภาพอากาศอยู่แล้วครับ
อ๋อ เขารู้ของเขาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออค่ะพูดถึง
หาว่าฤดูฝนต้องจัดการยังไง ฤดูหนาว
อืม
ต้องคุมอุณหภูมิอย่างไรครับ ฮะ
อืม อืม ๆ คือถ้าทำอาชีพนี้เนี่ย เขาก็รู้เกี่ยวกับเรื่องสภาวะแวดล้อมอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเรามันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะตรงนะคะ อากาศร้อน อากาศหนาว
ใช่
อยู่ในช่วงไหน อะไรยังไงนะคะ พอพูดถึงปัญหาและอุปสรรคที่เจอที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อย่างเจมเองเป็นคนทำข่าวเนี่ย จะรับรู้มาตลอดว่าปลาหมอคางดำ พอพูดชื่อนี้แล้วเกษตรกรหรือชาวประมงกลัว แบบมองมันกลายเป็นผู้ร้ายไป หมด กลายเป็น Alien Species โอ้โฮ มันไปกัดกิน มันสร้างความเสียหาย มันทนกับสภาวะแวดล้อม มันออกลูกออกหลาน มันแพร่พันธุ์ง่าย แล้วธุรกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำส่งออก หรือว่าสิ่งที่พี่บรรจงดูอยู่ในภาพรวมของสมาพันธ์เนี่ย ได้รับผลกระทบไหม เอาตรงไปตรงมาเลย
ครับ
ปลาหมอคางดำเนี่ย
คือถ้าบอกกันตรงๆเลยนะครับ ฮะ ไม่อวยใครนะครับ ฮะ
ค่ะ
ไม่กระทบเลยครับ
ไม่กระทบเลย
ครับ
สักนิดเลย
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเป็นอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ฮะ
อืม
ครับ โดยเฉพาะกุ้ง
เพราะอะไรอะคะ เพราะอะไร?
เพราะว่าการเลี้ยงกุ้งแต่ละครั้ง การเตรียมบ่อแต่ละครั้ง เราจะไม่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นเข้าไปในบ่อเราเลย ไม่ว่าจะเป็นหมอคางดำ
อื ม
เป็นปลาอื่น เป็นกุ้งอื่นครับเข้าไปครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่บอกว่ากระทบจากปลาหมอคางดำเนี่ยฮะ ไม่กระทบเลยครับ กับบางฟาร์มได้ประโยชน์จากหมอคางดำด้วยครับ
อ๋อ เพราะ ค่ะ อ้อ ยังไงๆ
ในการบำบัดน้ำครับ ในการเอาปลาหมอคางดำเนี่ย
ค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นไปบำบัดน้ำครับ เพราะว่าคุณสมบัติพิเศษของปลาหมอคางดำคืออยู่ในสถานที่ที่ปลาอื่นไม่อยู่ฮะ อยู่ในสถานที่ที่ออกซิเจนต่ำนะครับ
อืม
อยู่ในสถานที่ที่น้ำนิ่งครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อบำบัดน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ที่ได้จากเอ่อของเสียจากกุ้งครับ ตรงนั้นนะฮะออกซิเจนจะต่ำฮะเขาก็เอาปลาพวกนี้ครับไปกินเศษเหลือจากการเอ่อเลี้ยงกุ้งฮะได้เป็นเนื้อของปลาหมอคางดำนะครับแล้วส่วนของปลาหมอคางดำตรงนี้เนี่ยที่มีอยู่
อ๋อ
หรือบางทีเนี่ยมันจะเป็นปลาหมอเทศนะครับลักษณะเหมือนกันเลยปลาหมอเทศกับปลาหมอคางนะครับฮะเสร็จเรียบร้อยเขาก็เปลี่ยนเนื้อตรงนี้ฮะที่ได้มาฟรีๆเอาไปเลี้ยงปลากระพง
อ๋อ ค่ะ อืม
ในฟาร์มเขาเอง ซึ่งปลากระพงเนี่ยเขาก็จะไปเลี้ยงเพื่อที่ว่าจะไปทำน้ำเอากลับไปเลี้ยงกุ้งใหม่ครับ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนโปรตีนตะเอ่อราคาถูกไปเป็นโปรตีนราคาสูงฮะเพื่อเป็นรายได้ให้กับฟาร์มด้วยครับผม
อ้อ ค่ะ โอ้ เนี่ยก็กลายเป็นเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้มันมีอีกตัวหนึ่งนะ ปลาหมอบัตเตอร์ Alien Species แล้วตอนนี้มันไปที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ ไล่กินปลาท้องถิ่น อันนี้กระทบกับสัตว์น้ำเราไหม เอามา มาใหม่แล้วนะ ปลาหมอบัตเตอร์
ผมว่าไม่ไม่กระทบครับ เพราะว่าในฟาร์มเนี่ยหนึ่งครับ อันดับแรกน้ำที่เข้ามาเราต้องกรองก่อน
อืม
ครับฮะแล้วการกรองเนี่ย ผมว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ย ไข่มันเล็กกว่านะครับ ไข่เม็ดปลากระพงไข่อะไรเนี่ย จะเม็ดเล็กกว่าปลาหมอคางดำอีกครับหาแล้วก็ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาหมอคางดำไม่มีสิทธิ์เลยครับ ถ้าถ้าเรามีการกรองนะฮะจะไม่เข้าไปในบ่อเราเลยนะครับ
อืม อ๋อ แสดงว่าปลาหมอคางดำก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ
ครับ
อันนี้เฉพาะกุ้งไหม สัตว์น้ำอื่น ๆ ด้วยไหมคะ หรือยังไง?
ปลากระพงก็ไม่กระทบครับอ่าจะมีก็อาจจะเป็นปลานิลบ้าง เพราะว่าปลานิลเนื่องจากว่าบ่อเนี่ยใหญ่ในการกรองอาจจะมีการผิดพลาดบ้างนะครับ แต่ถ้าบ่อไหนจัดการดีไม่มีสิทธิ์เข้าไปเลยครับ
ค่ะ โอ้ นี่เป็นความรู้ใหม่นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านอาจจะมองว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันไปสร้างผลกระทบกับสัตว์น้ำโดยรวม แต่ปรากฏว่าเราได้พูดคุยกับประธานสมาพันธ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งประเทศไทย ซึ่งเขาดูแลชาวประมงที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงการส่งออกปลา แล้วก็กุ้ง แล้วก็สัตว์น้ำอื่น ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เลยว่าตอนนี้ปลาหมอคางดำไม่ได้ส่งผลกระทบกับระบบปิด ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
อาแต่มันไปส่งผลกระทบส่วนอื่น
ไม่กระทบเลยครับเพราะว่าเราดูแลครับ ครับ
มันไปส่งผลกระทบส่วนอื่นใช่ไหมคะ แล้วส่วนไหนบ้างคะ?
ใช่ครับ ก็ที่ผมเรียนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ชาวประมงพื้นบ้านครับ
ประมงพื้นบ้าน
ในส่วนที่เขาจับปลาที่เป็นปลาเศรษฐกิจที่อยู่ใน ในทะเล สอง ก็คือกระทบกับ
อืม
เอ่อ กุ้งที่ไปเลี้ยงนาธรรมชาติครับที่เขาเรียกว่าวังอะครับ
อืม
นั่นนะครับ
อื
เพราะว่าเกษตรกรจะเปิดน้ำเข้าไปแล้วใช้สัตว์น้ำทุกชนิด
มวังกุ้งอือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแชบ๊วยเอย ปลากะพงเอย ปูทะเลเอย ที่ติดเข้าไปกับน้ำ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ปลาหมอคางดำเข้าไปได้ก็มีนะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอันตรายกับทุกวังนะครับ ถ้าเกิดวังไหนเนี่ย
อืม
มีการจัดการที่ดีครับ ปลาพวกนี้ก็จะอยู่ด้วยกันได้นะครับ ครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะปลาหมอคางดำมีอันตรายอย่างเดียวครับ
แล้วอย่างช่วงน้ำหลาก
ถ้าเกิดว่าในบ่อนั้นมีปลากินเนื้อเยอะ
คืออะไรคะ? อ๋อ
ครับ ถ้าเกิดว่าเปิดเข้าไปอะ ในบ่อนั้นมีปลากินเนื้อเยอะ มีปลากะพง มีอะไรนะครับ ปลาหมอคางดำเกิดไม่ได้หรอกครับ โดนกินหมดครับ
อ๋อ อ้อ ๆ โอ้ ค่ะ ๆ ๆ อันนี้ก็เป็นความ ความรู้ ความรู้ความเข้าใจใหม่นะคะ
ครับ
อย่างที่บอกแหละว่า เอ่อ ปลาหมอคางดำเนี่ยมัน มันไปกระทบกับผู้เลี้ยงที่เป็นท้องถิ่นนะคะ แล้วตอนนี้มีตัวเลขความเสียหายไหมคะว่า
ครับ
ว่าเสียหายกันไปเท่าไร อะไรอย่างไร?
คือผมว่าตัวเลขความเสียหาย จริง ๆ แล้วอะ ผมคิดว่าไม่ ไม่น่าเยอะมาก แต่ว่าเป็นเกษตรกรรายย่อย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลครับ ต้องดูแลเขา
อ๋อ
ครับ การที่รัฐบาลออกมา
ก็คือไม่ใช่ ค่ะ
ครับ ครับ การที่รัฐบาลออกมาดูแลเนี่ยก็ถูกต้องนะครับ แต่ไม่ใช่อุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับที่กระทบครับผม
อืม อืม ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าปลาหมอคางดำมันจะไม่ต้องไปกำจัดมัน ไม่ได้กระทบ ไม่ใช่นะคะทุกท่าน มันก็ยังมีส่วนที่เราจะต้องไป
ครับ
ไปแก้ไขปัญหากับ ช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะคะที่เป็นชาวประมง
ครับ
ที่เป็นชาวท้องถิ่น ที่เป็นประมงท้องถิ่นนะคะ พอพูดถึงเรื่องวิธีการกำจัดปลาหมอคางดำค่ะ
ครับ
ในกรณีของกรมประมง และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ออกมาเป็นเจ้าภาพหลักตอนเนี้ย ก็คือจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดวิธีด้วยกัน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือการจับมันมากิน การกำจัดด้วยปลานักล่า
ครับ
ปลานักล่าที่บอก
ครับ
อย่างพี่แบบ พี่บรรจงเองก็ดูเรื่องปลากะพงด้วยเหมือนกัน ตกลงปลากะพงนี่มันกินปลา
ครับ
ปลาหมอได้จริงไหมคะ?
กินได้สบายมากเลยครับ ครับ แต่ว่าเขากินตามขนาดที่เขาต้องการกินนะครับ
อ้อ
ครับ
เนาะ
ครับ ครับ คือถ้าเล็กไปก็ไม่กิน ใหญ่ไปก็ไม่กิน
อืม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็จะควบคุมปริมาณได้บางส่วนครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างในฟาร์มผมเนี่ย
แล้วอย่างตอนนี้ที่เขาปล่อย
ถ้าผมจะควบคุมปลากิน ครับ
ค่ะ ๆ เชิญค่ะ ขออภัย
อา เชิญครับ
จะถามว่า อย่างตอนนี้ที่วิธีการคือป่า
ครับ
ปล่อยปลากะพงเนี่ย เพื่อที่จะไปกินปลาหมอคางดำเนี่ย เอ๊ะ มันจะกลายเป็นว่าปลากะพงมันจะล้นตลาดไหม หรือว่าตอนนี้มัน เขาจะไปจับปลากะพงมากินกันหรือเปล่า เพราะปลากะพงมันมีราคามากกว่าปลาหมอ
ครับ อันนั้นน่ะที่ผมกังวลครับ ครับ
อืม
ถ้าปล่อยปลากะพงไปในไซซ์ที่เป็นไซซ์ตลาดนะครับ ครับ ห้าขีด หกขีดนะครับ ผมว่าปลากะพงโดนจับก่อนปลาหมอคางดำครับ
นั่นน่ะสิ ตรงนี้เนี่ยมองเป็นปัญหาไหมคะ?
ก็ถ้าคิดในแง่ดีนะครับ ก็เกษตรกรหรือชาวบ้านก็ได้ เอ่อ ปลาที่ราคาดีไปขายโดยที่ไม่ต้องลงทุน อันดับแรกครับ หาส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเก็บเกี่ยวปลาหมอคางดำให้บางส่วนนะครับ
อืม อืม
ครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง นะมองในแง่ดีนะครับ แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าเอาปลากะพงไปแล้วโดนจับหมด ครับ มันก็ไม่ได้แก้ปัญหา ครับครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้อง ต้องให้คนที่จะจับปลากะพงสังวรด้วยว่า ถ้าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาจริง ๆ ก็อย่าเพิ่งจับปลากะพงก่อนที่ปลาหมอคางดำจะหมดไป
อ๋อ
ครับ
ค่ะ ๆ คุณบรรจง แล้วอย่างเงี้ยผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงปลากะพงอะ มันกลายเป็นว่า เอ๊ะ ปลามันล้นตลาด หรือ หรือในตลาดก็ไปจับปลากะพง เพราะปลากะพงมันก็ออกลูกออกหลานได้เหมือนกัน ถูกไหมคะ มันก็อาจจะแพร่พันธุ์ไปมาก
ครับ
มันจะทำให้ราคามันเยอะขึ้น แล้วราคาถูกลงไหม แล้วมันจะกระทบกับชาวประมงไหมคะ?
อ๋อ ถ้าเป็นปลากะพงที่กรมประมงปล่อยนะครับ ครับ จะกระทบกับราคาที่เราเลี้ยงกัน ผมว่าไม่กระทบครับ ครับ
อ๋อ
ไม่กระทบครับ เพราะราคามันแยกกันอยู่แล้ว ปลาจากธรรมชาติกับปลาบ่อคนละราคาอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ครับ ตอนนี้ เอ่อ การเลี้ยงสัตว์น้ำในประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีการ Oversupply บ้าง ขาดบ้างตามราคาตลาดนะครับ หา พวกเราก็พยายามควบคุมตรงนี้อยู่
อืม
ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถดำรงอาชีพอยู่ได้ครับ
อ้อ ค่ะ โดยรวมแล้วการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำหรับประเทศไทยนี่ถือว่าอยู่ได้ไหมคะ?
คือถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ย ถามคนขาดทุนก็บอกอยู่ไม่ได้ ครับ
อืม
ถามคนเลี้ยงได้ก็ ก็บอกว่าอยู่ได้ แต่ถ้าภาพรวมแล้วผมว่าประเทศไทยยังอยู่ได้ครับ ยังอยู่ได้
เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นครัวของโลกอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ในการส่งอาหารทั้งเกษตร
ใช่
ทั้งผัก พืชผัก รวมทั้งสัตว์น้ำนะคะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าอยากจะฝากถึงรัฐบาล มีอะไรที่จะฝากถึงบ้างคะ อยากจะให้มาช่วยตรงไหนอะไรยังไงบ้าง?
ครับ ผมว่า เอ่อ เรื่องปลาหมอคางดำเนี่ยครับ ผมยกตัวอย่างหอยเชอรี่นะครับ แต่ก่อนหอยเชอรี่ก็เป็นวาระแห่งชาตินะครับ
อืม
ครับ ตอนนี้หอยเชอรี่ต้องเลี้ยงแล้วนะครับ เพราะว่าคนบริโภคแล้วนะครับ
อืม
วิธีการที่เราทำอาหารโดยปลาหมอคางดำเนี่ย สอนคนทานปลาหมอคางดำเนี่ยถูกต้องที่สุดครับ ครับ สนับสนุนต่อนะครับรัฐบาล ครับ แล้วต่อไปปลาหมอคางดำจะหายไปจากประเทศไทย แล้วต้อง
ค่ะ
เอามาเลี้ยงด้วยนะครับ เพราะว่าคนก็ยังอยากทานปลาหมอคางดำอยู่ ถ้าไม่เชื่อลองไปชิมสิครับ ปลาหมอคางดำทำเสร็จแล้วเนี่ย อร่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่อร่อย
อ๋อ
ครับ
เนี่ยกำลังจะถามพอดีว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
<chuckles>
อร่อยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโปรตีนที่มีคุณค่าคือโปรตีนจากปลานะครับ
ค่ะ
แล้วเรามีปลาหมอคางดำซึ่งเกิดโดยที่เราไม่มีต้นทุนเนี่ยครับ เอาปลาหมอที่มีราคาถูกให้กับคนที่ยัง หนึ่ง ไร้อาชีพ สอง ที่รายได้น้อยนะครับ
อือฮึ
ได้รับโปรตีนจากปลาครับ ราคาถูกเนี่ย แล้วก็เป็นโปรตีนที่ดีด้วย ผมว่านี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ครับ ที่จะทำหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่ให้มันเกิดสมดุลขึ้นมาได้นะครับ
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ ก็บอกแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ แล้วสำหรับแนวทางเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ตอนนี้อยากให้รัฐบาลช่วยอะไรคะ?
ครับ ก็ เอ่อ ทุกชนิดนะครับ รัฐบาลจะไปคุยกับต่างประเทศที่ไหนก็ตามนะครับ ผมอยากให้รัฐบาล เอ่อ รัฐบาลเป็นเหมือนโดเรม่อนครับ
อืม
มีกระเป๋าอยู่ที่พุงครับ
มีกระเป๋าวิเศษ
รู้ว่า ใช่ครับ รู้ว่า
อือฮึ
ในประเทศไทยเรามีสัตว์น้ำชนิดไหนมั่งที่เราอยากจะไปขายกับต่างประเทศ เอาไปช่วยคุยหน่อย
อืม
ทำตลาดให้หน่อยครับ ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ครับ ส่งของออกไปต่างประเทศได้ แล้วก็ทำให้ตลาดในประเทศไทยดีขึ้นครับ ครับ ตรงเนี้ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องวิจัยและแก้ปัญหาเรื่องโรคของสัตว์น้ำทุกชนิดครับ ให้ได้ทันท่วงทีครับ ถ้าทำได้นะครับ
อืม
เกษตรกรจะขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
ค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือว่าอยากหาตลาดให้หน่อย เพื่อ Go Inter ไปได้ไกลหลาย
ใช่ครับ
ๆ ประเทศมากขึ้น ให้ได้รายรับมากขึ้น
ครับ
รวมทั้งเรื่องของการกำจัดศัตรูโรค
ครับ
ศัตรูของ
ครับ
ศัตรูของปลา ของสัตว์น้ำทั้งหลายด้วยนะคะ สอง เรื่องเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก
แล้วก็อีกอันได้ไหมครับ
ๆเลย
นิดเดียว เรื่องมาตรฐานสินค้า
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาตรฐานสินค้าที่นำเข้าในประเทศไทยเป็นสินค้าสัตว์น้ำนะครับ
อือฮึ
กับมาตรฐานส่งออกของประเทศไทย
อืม
น่าจะน่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน
อืม อ๋อ ทุกวันนี้ไม่ใช่อันเดียวกันเหรอคะ?
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตเรียนรัฐบาลด้วยว่าถ้าทำได้การส่งออกของประเทศไทยจะดีมากครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เป็นการเอื้อเฟื้อตลาด เอื้อเฟื้อเรื่องของมาตรฐาน แล้วผู้บริโภคไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่เราส่งออกไปเนี่ย ถ้าของมีคุณภาพเนี่ยรับรองว่าซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ก็จะได้ดีในระยะยาวด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณบรรจงมากเลยนะคะ คุณบรรจง ดิสภวานิช ประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งประเทศไทย ที่ร่วมพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ ผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะทุกท่าน เป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะคะที่เรียกว่ามหัศจรรย์มาก ปีละแสนล้านนี่ไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเรื่องของปลาหมอคางดำ ทางคุณบรรจงที่เป็นประธานสมาพันธ์เนี่ยก็ได้บอกนะคะวิธีการแก้ อาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอีกหน่อยนะคะ พอแก้ปัญหาได้ ปลาหมออาจจะมี ปลาหมอคางดำอาจจะนำมาสู่การเพาะเลี้ยง แล้วก็ได้รายได้ก็ได้นะคะ ส่วนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์น้ำส่งออกเศรษฐ สัตว์เศรษฐกิจแบบนี้ ยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาปลาหมอคางดำนะคะ และทั้งหมดนี้คือ Money Biz ประจำวันนี้ สวัสดีค่ะ